In a town called Cambridge, where the fields are green, lives a lady named Chawee with a heart so serene. She tends to her garden from dusk till dawn, growing fruits and flowers. Oh, she carries on. She's got a green thumb, she's got love to share. She waters all the roses with tender care. From carrots to tomatoes, she grows it all. Her garden's her heaven, where she stands tall. Oh, Chawee's living the simple life, singing songs to her husband, dancing in the moonlight. She's got dirt on her hands and love in her heart. A lady in Cambridge, where life's a work of art.
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะวันนี้เจอกันอีกแล้วกับยายตุ๋ยคนขอนแก่นในเคมบริดจ์วันนี้จะพามาดูสตรอเบอรี่ในสวน สตรอเบอรี่เริ่มโตแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ยายตุ๋ยแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้กินหรือเปล่านะคะ เพราะว่า นก นกมันเยอะยายตุ๋ยจะต้องมาหาตะข่ายมาคุมพี่น้องไอเนี่ยสะระแหน่พี่น้องมาดูสะระแหน่ มันขึ้นไปทั่วเลย มันรากของมันยาวนะพี่น้อง รากมันยาวยาวมันไปได้ไกลเลย นี่ยายตุ๋ยก็เหยียบย่ำไปทั่วพี่น้องเพราะว่ามันเยอะ อุ้ยนี่สตรอเบอรี่ดูสิ สตรอเบอรี่มันก้านมันจะสั้นๆพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยก็คือไม่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวอะเนาะคือมันขึ้นมาตรงไหนยายตุ๋ยก็เก็บเอาไว้หมดไม่ได้มาทำให้มันเป็นระเบียบอะพี่น้องจ๋ามันก็เลย เนี่ยก้านมันสั้นๆแล้วทีนี้มันก็มีดินมาจุ่มอยู่เนาะต้องเอาพลาสติกมาคลุมดินเนาะแล้วก็เอาฟางเอาฟางมาคลุมดินคือเวลาฝนตกลูกมันจะได้ไม่เปื้อนเฉอะแฉะเนาะวันนี้ยายตุ๋ยว่าจะไปแกงขี้เหล็กนะพี่น้องจ๋าแกงขี้เหล็กว่าจะมาเอาไอ้นี่อีกแล้วนี่เห็นไหมวันก่อนนี่มาดึงออกไปเนี่ยใบเอ็นยืดนะคะอย่างที่ยายตุ๋ยบอกอ่ะมันจะมีอยู่สองพันอีกพันหนึ่งก็จะเป็นพันใบแหลมๆเนาะเนี่ยมันงามเร็วๆพี่น้องมันงามไวมากเลย แล้วเนี่ยก็นี่ นี่แหละคือขี้เหล็กยายตุ๋ยอะ ใบขี้เหล็กนะคะอันนี้ยายตุ๋ยไปแกงครั้งหนึ่งแล้วมันจะ มันเอาไปแทนขี้เหล็กได้ แต่ว่าความอร่อยมันก็สู้ขี้เหล็กไม่ได้หรอก ก็แก้ขัดนะคะ แก้ขัด สะระแหน่ ไอ้ตรงเนี้ยยายตุ๋ยมาตัด ยิ่งตัดก็ยิ่งขึ้นพี่น้องจ๋า ยิ่งตัดยิ่งขึ้น เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาต้นหอมป่าให้ดูพี่น้อง หอมป่าที่ยายตุ๋ยบอกเนาะ ดอกของเขาเนี่ยจะแค่นี้พี่น้องจ๋าเนี่ย ดอกเล็กๆ แต่มันก็มีหัวอยู่ในดินเนาะ หัวของมันเนี่ยก็คือมันแตกเร็วนะพี่น้อง แต่ดอกของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะปลูกได้ ต้นหลีกดอกของเขาก็ เวลาดอกเขาโต เวลาดอกเขาบานนี่ก็คือจะเป็นพุ่มกลมๆสวย ต้นหลีกนะคะ ต้นไม่ใหญ่ ต้นไม่ใหญ่มาก แต่ยายตุ๋ยมีเรื่องอยากจะถามเพื่อนๆเรื่องหนึ่งก็คือ มันเจอผักชนิดหนึ่ง หญ้าชนิดหนึ่งไม่ใช่ผักอะพี่น้องจ๋า แต่ยายตุ๋ยเคยเห็นเพื่อนไปเก็บที่เขาบอกว่าเป็นผักชีล้อม เนี่ยต้นของมันเดี๋ยวนะ เนี่ยใบของมันจะประมาณนี้พี่น้อง ใช่ไหมคะ ใช่ผักชีล้อมหรือเปล่า เนี่ยต้นของมันอะ มันจะเป็นหญ้านะคะยายตุ๋ยเรียกหญ้าเพราะว่ามันอยู่ในสวน คือ รากของมันเนี่ย นิดเดียวมันก็เกิด เนี่ยพี่น้องจ๋าต้นของมันจะประมาณนี้เนาะ เยอะมาก แล้วก็ ต้นนี้เนี่ยยายตุ๋ย เห็นไหมคะ ต้นเล็กๆ อันนี้คือสวิตชาร์จนะคะ มันจะขึ้นไปทั่วเลย เพราะว่ามันยายตุ๋ยเอาเมล็ดมันไปหว่านไว้ทั่ว แล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งที่มันเยอะมาก เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดู นี่เลยก็คือ เอ่อต้นสวีทชาร์ตนะคะ จริงๆแล้วยายตุ๋ยไม่ได้ตั้งใจจะมาปลูกนะคะ เพราะว่ามันจะมีเมล็ดของปีที่แล้วยายตุ๋ยก็เอามาหว่าน เอาเอากระป๋องมันมาเทตรงนี้คือไม่คิดว่ามันจะเกิดเนาะ แต่ปรากฏว่าขึ้นมาเต็มเลยพี่น้อง เยอะมาก อันนี้ก็คืออยู่ใน อยู่ในแปลงเดียวกันกับ แก่นตะวันยายตุ๋ยนี่แหละ นู่น อยู่ข้างใน เดี๋ยวยายตุ๋ยว่าจะมาถอนเอาไปใส่สลัดนะคะ ต้นเล็กๆอ่อนๆเนี่ยกินกับสลัดได้นะคะ เนี่ยที่ยายตุ๋ยบอกว่ามันคือผักชีล้อมหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยต้นของมันมีเยอะเลยนะคะ มันขึ้นเต็มเลย เนี่ยคือลำต้นของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือต้นเบอร์รี่นะคะ ต้นเบอร์รี่อันนี้คือโอ้โหดูยอด ดูยอดของเขาพี่น้องอวบมาก เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องมาผูกให้เขาไปอยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่นะคะ เพราะว่ากิ่งก้านของเขาจะไปได้ทั่วเลย และนี่ก็คือเนี่ยลูกของเขา เถาเขาจะยาวนะคะ เถาเขายาวแล้วก็ยายตุ๋ยก็จะพันให้เขามาอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะไปทั่ว เนี่ยลูกของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อีกไม่นานก็จะได้เก็บแล้วค่ะ ผักสวีทชาร์ตโดนฝนก็งามมากอะพี่น้องจ๋า อันนี้ยายตุ๋ยมาเด็ดคือไม่ต้องการให้มันมีดอกเยอะ เพราะว่ายายตุ๋ยเอาไว้ทำพันธุ์เยอะมากแล้วพี่น้องจ๋าก็เลยเด็ดเอาช่อดอกเขาออกไป ปรากฏว่าเขาแตก เนี่ยเขาแตกตาม ตามเอ่อกิ่งระหว่างก้านใบของเขาอ่ะพี่น้องจ๋าแตกขึ้นมายายตุ๋ยก็มาตัดออก อันนี้ก็ยังมีลูกแดงนะคะยายตุ๋ยก็มาเก็บทุกวันทุกวันพี่น้องจ๋า วันนี้ก็เก็บได้อีกแล้ว นี่ ได้กล่องหนึ่งนะคะ มาเก็บทุกวัน ปกติแล้วยายตุ๋ยกินไม่ทันยายตุ๋ยก็จะเอาเข้าในเอ่อช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ก็คือแช่แข็งเอาไว้ แล้วทีนี้ยายตุ๋ยขี้เกียจเก็บไปแช่แข็งแล้วพี่น้องก็เลยจะพยายามกิน นี่กินทุกวันอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยววันนี้ยายตุ๋ยจะมาเก็บผักไปทำแกงอ่อมนะคะ ก็คือผักไอเนี้ยก็เอาไปอ่อมได้นะคะ อร่อย ก็ที่ยายตุ๋ยเคยมาเก็บประจำเนาะ เป็นผัก ผักจีนนะพี่น้องจ๋า ผักจีนเนี่ยกำลังงามเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาโดนฝนใบของเขาก็ยอดอวบ อวบมาก เดี๋ยวจะเก็บเอายอดตีนตุ๊กแกไปใส่รวมกันด้วย เนี่ยพี่น้องจ๋า ตีนตุ๊กแกอวบมาก โหนี่สตรอเบอรี่ตรงนี้พี่น้องมาดู มันดกมากๆเลย เนี่ยลูกเล็กๆอยู่นะคะ เนี่ย ลูกยังไม่โต ยายตุ๋ยเอาใบไม้มารองให้มันอ่ะพี่น้องจ๋า ไม่มีฟางเนาะ ยายตุ๋ยก็เลยเอาใบไม้มารองให้มัน <laughs> ดู เอาใบไม้มาทำเป็นอู่ให้มันเฉยเลยพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ย นี่ ดู ดกมาก เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องหาไอ้เนี่ย เอาตะข่าย เอาตะข่ายมาคุมให้มันพี่น้องจ๋า เยอะเลยนะคะ ดูสิ <laughs> เอาใบไม้มาลองเฉยเลยดูสิ มันดกจริงๆปีนี้ ที่ดกเพราะว่ายายตุ๋ยเอาปุ๋ย ปุ๋ยที่ยายตุ๋ยทำเองเนี่ยมารดพี่น้องจ๋า ปุ๋ยหมักเนาะ ดูสะระแหน่ที่ยายตุ๋ยแยกมาใส่กระถาง แป๊บเดียว เนี่ยงามแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวเองนะ อันนี้คือจะเป็นสะระแหน่พันธุ์ใบยาวนะคะ อันนี้แต่มันก็ งามไม่เหมือนอยู่ในดินนะคะ อยู่ในดินนี่คือใบแบบใบใหญ่มาก แต่ยายตุ๋ยเอามาใส่กระถางนี่ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะมาตัดอันนี้ด้วย ใบกุยช่าย เดี๋ยวจะเอาไปทำ จะไปทำขนมกุยช่ายอีกรอบนึง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพามา อัปเดตลูก กูสเบอร์รี่ กูสเบอร์รี่ยายตุ๋ย มะขามป้อม มะขามป้อมฝรั่งนะคะ ลูกเริ่มโต อันนี้ รอดปากเหยี่ยวปากกามาได้ยังไงเนี่ย <laughs> ปกติแล้วคือ นกมันจะมากินหมดอะพี่น้องเนี่ย ลูกเริ่มโตแล้วนะคะ ลูกเริ่มโตแล้ว ลูกใส ปิ้งเลยเนี่ย ดูสิ เนี่ยดูใกล้ๆลูกนี้นะคะ เนี่ย นี่เห็นไหม ใสปิ้งเลย อันนี้พันธุ์สีเขียวนะคะ แล้วก็ Red Currant ปีนี้ยายตุ๋ยไม่ห่อเลยนะคะ ก็ คิดว่าคงจะ รอดปากเหยี่ยวปากกา <laughs> ปากนก คงจะเหลือไม่เยอะ เพราะว่า ยายตุ๋ยไม่มีเวลาพี่น้อง ไม่มีเวลามาคุม นี่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาให้ดูอยู่ข้างล่าง เนี่ย ลูกมันอยู่ข้างล่าง นกมันก็เอาไม่ถึงนะคะ <laughs> นี่เห็นไหม ปกติแล้วมันจะดกมาก แต่นกมากิน เริ่มแดงแล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็น กูสเบอร์รี่อีกพันหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ สีม่วงนะคะ เป็นพันธุ์สีม่วง แต่ตอนนี้คือลูกเขายังไม่แก่ มันก็เลยออกสีเขียวนะคะ อันนี้จะ รสชาติจะอร่อยนะคะ อันนี้จะหวาน หวานกว่าไอ้สีเขียว จริงๆแล้วยายตุ๋ยมีอยู่แค่ต้นเดียวนะคะ ยอดของเขาเป็นแบบนี้ยายตุ๋ยก็เลยเอาฝัง เอาฝังลงไปในดินนะคะ เนี่ย ทำอย่างนี้ เอาจุ่มลงไปในดิน แล้วก็เอาดินเนี่ย กลบเอาไว้ ปรากฏว่าเขามีราก แล้วก็แตกขึ้นมาเป็น ต้นใหม่ ยายตุ๋ยก็ตัดออกไปปลูกที่อื่นนะคะ ตอนนี้ก็คือขยายออกไปได้ประมาณ เอ่อ สองสามต้นแล้วนะคะ แล้วก็มาอัปเดตลูกราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่ก็คือ นี่ลูกก็ยังเล็กอยู่นะคะ ยังลูกเล็กๆอยู่ ดกมากปีนี้ดกมาก ผลไม้ปีนี้ดกจริงๆ ผึ้งมาผสมเกสร หาน้ำหวาน ดูผักสวิตชาร์จยายตุ๋ย ที่ที่เก็บเอาไว้ทำพันธุ์พี่น้องจ๋า อันนี้ต้นสีแดง ลำต้นเขาจะใหญ่มากดูสิ ต้นใหญ่แล้วก็สูงสูงพี่น้องจ๋า สูงกว่ายายตุ๋ยเป็นสองเท่าเลยมั้งพี่น้องดู นี่นะต้นของมันนะ สูงขึ้นไปนู่นเลย ดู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 ต้นของเขา สูงท่วมหลังคาเลยพี่น้อง ดูสิต้นของเขาอะต้นใหญ่มาก
In a town called Cambridge, where the fields are green, lives a lady named Chawee with a heart so serene. She tends to her garden from dusk till dawn, growing fruits and flowers. Oh, she carries on. She's got a green thumb, she's got love to share. She waters all the roses with tender care. From carrots to tomatoes, she grows it all. Her garden's her heaven, where she stands tall. Oh, Chawee's living the simple life, singing songs to her husband, dancing in the moonlight. She's got dirt on her hands and love in her heart. A lady in Cambridge, where life's a work of art.